สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นการแจกครั้งแรกของเดือนใหม่ ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วยนะคะ ช่องทางการรับ ใครที่หาช่องทางการรับไม่เจอ อ่านคำอธิบายด้านข้างพี่มีลงไว้อยู่ว่าช่องทางการรับอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป ก็ไปอ่านที่คำอธิบายใต้คลิปได้นะคะ เราจะรู้ว่าเราจะต้องไปรับที่ไหน ส่วนการรับก็เหมือนเดิมนะ แจกแบบแอดไลน์ ในการแจกแบบแอดไลน์พี่รู้สึกว่าอย่างที่พี่พูดตลอดว่าพี่โอเคมากที่สุด เพราะว่ามัน มัน มันสะดวกมากที่สุด แต่ถ้ามีอะไรที่มันง่ายกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้ในเดือนนี้นะคะ วันนี้ วันนี้เริ่มเดือนใหม่ วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่าเมษายน ชื่อเดือนนี้เลยค่ะ เมษายน ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถกดส่งโค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินฟรีได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครที่เอ่อมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ